สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คาบนี้นะคะ รายวิชาภาษาไทยของเรา ขอนำเสนอเรื่องประโยคที่ใช้ในการสื่อสารค่ะ ซึ่งเป็นบทเรียนที่อยู่ในหน้า เก้าสิบถึงเก้าสิบสอง นะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูหนังสือพร้อมกับดูคลิปของคุณครูไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ในชีวิตประจำวันของเราหนีไม่พ้นการสื่อสารพูดคุยกัน เพราะว่าเรายังต้องพบปะสังคมนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า ประโยคในการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเรานั้นมีอยู่ ห้า ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคขอร้อง และประโยคคำสั่งค่ะ ทีนี้นักเรียนจะได้มารู้จักแต่ละประโยคนะคะ ว่าสังเกตได้อย่างไร และมีความหมายอย่างไร มาดูประเภทแรกนะคะ คือประโยคบอกเล่าค่ะ ประโยคบอกเล่าคือประโยคที่มีลักษณะเป็นการบอกกล่าวให้ทราบว่า ใครทำอะไรที่ไหนหรืออย่างไร นั่นก็คือการบอกเฉยๆ แค่ต้องการเล่าเฉยๆ ไม่ได้ต้องการให้ใครมาตอบคำถาม ตัวอย่างเช่น นาฬิกาตาย เป็นการบอกเฉยๆว่านาฬิกาตาย ฉันชอบหมวกสีแดง รถยนต์คันเล็กวิ่งเร็วมาก คุณครูชอบกินไก่ย่าง ประเภทที่สองคือประโยคปฏิเสธค่ะ คือประโยคที่บอกความไม่ยอมรับ ซึ่งมักจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ อยู่ในประโยคให้เราได้สังเกตนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ มดไม่ทำการบ้าน คำว่าไม่คือคำคือประโยคปฏิเสธ แม่ไม่ได้ไปทำงาน อ่า ประโยคนี้มีคำว่าไม่ได้ เขาไม่ใช่คนร้าย ประโยคนี้มีคำว่าไม่ใช่ อย่าลืมนะคะ มีคำเหล่านี้ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ทำ หรือไม่อะไรก็ตาม คือประโยคปฏิเสธเท่านั้นค่ะ ประโยคที่สามนะคะ คือประโยคคำถามค่ะ ประโยคคำถามคือประโยคที่มีลักษณะเป็นการซักถามที่ต้องการคำตอบค่ะ ซึ่งมักจะมีคำว่าอะไร ไหน ใคร ทำไม อย่างไร หรือแม้กระทั่งคำที่มีคำว่ากี่ กี่บาท กี่เมตร กี่กิโล ก็คือประโยคคำถามเช่นเดียวกันนะคะ ดูตัวอย่างกันนะคะ ตุ๊กตาหมีสีขาวอยู่ที่ไหน นี้เป็นคำถามนะคะ ถ้าใครถามแบบนี้เราต้องมีคำตอบให้ อย่างเช่น อยู่ในตู้เสื้อผ้า ใครซื้อขนมมาฝาก ใครซื้อขนมมาฝาก ผู้ถามต้องการคำตอบ ซึ่งต้องหาคำตอบให้ได้ว่าคือใคร ทำไมเขาไม่มาทำงาน ทำไมต้องตอบเป็นอะไรคะ เพราะ เพราะฉะนั้นถ้ามีคำถามเหล่านี้เขาเรียกว่าประโยคคำถาม อ่ะ คุณครูมีตัวอย่างหนึ่ง ใครใครก็ชอบกินไอติม คำว่าใครใครก็ชอบกินไอติม ประโยคนี้ต้องการคำตอบไหมคะ อ่า แล้วเราสามารถตอบได้ไหมว่าเป็นใคร อ่า ประโยคนี้คือประโยคบอกเล่านะคะนักเรียน เพราะอะไรใครๆก็ชอบกินไอติม เป็นการบอกว่าใครก็ตามบนโลกใบนี้ก็ชอบกินไอติม ไม่ได้ถามว่าใครเป็นคนกินไอติม อ่า เข้าใจไหมคะ ประโยคใครๆก็ชอบกินไอติมไม่ได้ต้องการคำตอบค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ ประโยคที่สี่ค่ะ คือประโยคขอร้อง นั่นก็คือประโยคที่ผู้พูดหรือผู้เขียนต้องการขอร้อง หรือชักชวนให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามที่ต้องการ ซึ่งมักจะมีคำว่า โปรด กรุณา ช่วย อยู่หน้าประโยคนะคะ อ่า มีคำว่า โปรด กรุณา และช่วยค่ะ อยู่หน้าประโยค ดูตัวอย่างกันนะคะ กรุณาเข้าแถว เป็นการขอร้องอย่างสุภาพ โปรดทิ้งขยะลงในถังขยะ ใช้คำว่าโปรดนั่นก็คือขอร้อง ช่วยปิดไฟทุกครั้งหลังออกจากห้องน้ำ นั่นก็คือขอร้องนะคะ และประโยคสุดท้ายค่ะ คือประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งคือประโยคที่ต้องการให้ผู้ฟัง หรือผู้อ่านทำตามที่ผู้พูด หรือผู้เขียนต้องการ ซึ่งมักจะมีคำว่า จง อย่า ห้าม มีสามคำเหมือนประโยคขอร้องเมื่อกี้เลยค่ะ ประโยคคำสั่งจะมีคำว่าจง อย่า ห้าม อย่าลืมนะคะ ดูตัวอย่างกันค่ะ ห้ามเดินลัดสนาม ห้ามก็คือทำไม่ได้เลย จงกากบาททับคำที่เขียนผิด จงแปลว่าต้องทำตามคำสั่ง อย่าวิ่งเล่นในห้องเรียนนะคะ มีคำว่าอย่า นั่นก็คือห้ามทำเหมือนกัน นี่คือประโยคคำสั่งค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้ที่สองในหน้า เก้าสิบสาม ให้นักเรียนทำด้วยนะคะ โจทย์บอกว่า บอกประเภทของประโยคที่ใช้ในการสื่อสารให้ถูกต้อง บอกประเภทของประโยคนะคะที่ใช้ในการสื่อสารให้ถูกต้อง นั่นก็คือ ห้า ประเภทที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว คือประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคขอร้อง และประโยคคำสั่งค่ะ ห้า ประเภทนี้นะคะ นักเรียนเขียนลงไปในคำตอบในหน้า เก้าสิบสาม นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอยกตัวอย่างหนึ่งข้อให้นักเรียนดูค่ะ คุณครูขอยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ประโยคก็คือ ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารมีกี่ลักษณะ นักเรียนจะตอบว่า ห้า ลักษณะ ถูกหรือไม่ ไม่ใช่นะคะ นี่คือตัวอย่างของประโยค สิ่งที่นักเรียนต้องตอบก็คือ เป็นประเภทของประโยคใด คำถาม บอกเล่า ปฏิเสธ ขอร้อง หรือคำสั่งคะ อ่า คำตอบคือประโยคคำถาม ทำไมถึงเป็นประโยคคำถาม ดูตรงหน้าประโยคที่คุณครูขีดเส้นใต้ตรงคำว่ากี่ กี่ลักษณะ กี่ในที่นี้คือต้องการคำตอบ เรามีคำตอบแล้วก็คือ ห้า ลักษณะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่ต้องการคำตอบนั่นก็คือประโยคคำถามค่ะ ส่วนข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองเลยนะคะ ห้า ประเภทของประโยค จับใส่โดยดูว่าเป็นประโยคอะไรนะคะ ดูให้ดีๆนะคะนักเรียน ก่อนอื่นเลยขอชี้แจงนะคะ วิธีการส่งงาน ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเท่านั้นนะคะ เนื่องจากงานนี้สามารถลอกการบ้านเพื่อนได้ คุณครูจึงเลือกที่ให้นักเรียนส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครู ห้ามส่งในโน้ตนะคะ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์หรือเขียนชื่อนามสกุลทุกครั้ง แล้วก็เริ่มส่งได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ คุณครูขอสรุปประโยคที่ใช้ในการสื่อสารทั้ง ห้า ประโยคนะคะ ประโยคแรกคือประโยคบอกเล่า คือการบอกเฉยๆให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ต่อมาประโยคปฏิเสธค่ะ สังเกตว่ามีคำเหล่านี้มีคำว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่นะคะ ประโยคคำถามค่ะ สังเกตว่าต้องการคำตอบไหม แล้วก็ในประโยคจะมีว่าอะไร ไหน ใคร ทำไม อย่างไร หรือคำว่ากี่ ต่อไปประโยคขอร้องค่ะ ให้มี สาม คำในนี้อยู่ในประโยคนะคะ มีคำว่าโปรด กรุณา และช่วยค่ะ และประโยคคำสั่งนะคะ เหมือนขอร้องเลย แต่แยกมาเป็นจง อย่า แล้วก็ห้ามค่ะ อย่าลืมนะคะ และเนื้อหาที่เราเรียนวันนี้นะคะ ออกในข้อสอบด้วย ฉะนั้นให้นักเรียนนะคะ อ่านหนังสือเยอะๆ แล้วก็ตั้งใจเรียนให้มากๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ